ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับวันนี้นะครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับช่องเรียนคอมกับครูหมูนะครับวันนี้ผมจะพาพี่ๆน้องๆนะครับไปบีบอัดไฟล์หรือว่าไปรวมไฟล์ด้วยโปรแกรม WinZip นะครับหรือว่าโปรแกรม 7-zip นะครับ ไปดูกันเลยครับ อันดับแรกนะครับเพื่อนๆเลือกไฟล์ที่จะรวมนะครับผมขออนุญาต เลือกไฟล์ที่อยู่บนหน้าจอแล้วกัน ผมก็แดกเมาส์คลุมไฟล์ที่ต้องการจะรวมนะครับ เสร็จแล้วผมก็ทำการคลิกขวาครับ แล้วเลือก เมนู 7-zip นะครับ เมนู 7-zip นะครับ เสร็จแล้วผมก็เลื่อนเมาส์มาที่ เพิ่มเข้าเอกสารตรงนี้นะครับ ดูตามรูปเลยเลือก 7-zip เสร็จแล้วเลือกเมนูนี้นะครับ เพิ่มเข้าเอกสาร แล้วก็คลิกครับ ผมก็คลิกขวานะครับแล้วก็เลือก เมนู 7-zip นะครับแล้วก็เลือก เพิ่มเข้าเอกสารนะครับตรงนี้นะครับ คลิกซ้ายครับปุ๊บ ก็จะมีหน้าตาหน้าต่างนะ WinZip นะครับโปรแกรมนี้นะครับ อันดับแรกนะครับช่องนี้ให้เราตั้งชื่อเอกสารที่เราต้องการนะครับ ตั้งเป็นอะไรนะครับ ต่อมาครับผมตั้งเป็น สอนรวมไฟล์ ด้วย โปรแกรม WinZip นะครับเสร็จแล้วเพื่อนๆเลือก เมนูจุดปุ่มหรือว่าเมนูจุดจุดจุด3จุดตรงนี้นะครับ เลือก ตรงนี้จะเป็นการชี้ให้โปรแกรม รวมไฟล์ไปไว้ที่ไหนยังไงนะครับจะรวมไฟล์ไปที่ เดสก์ท็อปไหมหรือว่าจะรวมไฟล์ไปที่ไดรฟ์ C ไดรฟ์ D ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับตัวนี้ผมจะรวมเป็นเดสก์ท็อปแล้วกัน นะครับเสร็จแล้วผมก็เลือก Open ครับปุ๊บ เสร็จแล้วนะครับรูปแบบการบีบอัดที่ต้องการใช้เป็นแบบไหน จะเป็นแบบ 7Z หรือว่าแบบ TAR แบบ WIM หรือว่าจะเป็นแบบ zip ในที่นี้ผมสอนรวมไฟล์ด้วยโปรแกรม WinZip นะครับ ผมก็จะเลือก รวมไฟล์นามสกุล .zip นามสกุล .zip ก็จะขึ้นมา เสร็จแล้วค่าพวกนี้ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับ เพื่อนๆก็แค่ทำการกดตกลงครับ ตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยาก ให้ไฟล์นี้มันเป็นเฉพาะ เพื่อนๆสามารถตั้งรหัสผ่านได้ เราจะแจกไฟล์เฉพาะคนที่เราอยากจะแจก เป็นรายบุคคลแล้วเราจะเอาไฟล์ตัวนี้นะครับ ไปแชร์ให้กับเพื่อนๆเนี่ยเราสามารถตั้งรหัสผ่านเพื่อให้เป็นไฟล์ส่วนตัวของเราได้นะครับ ตัวนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ ตัวนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆก็กดตกลงครับปุ๊บ เจ้าโปรแกรม 7-zip ก็จะทำการ รวมไฟล์หรือว่าบีบไฟล์เป็นไฟล์นามสกุล .zip เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับไฟล์ที่ผมตั้งชื่อสอนรวมไฟล์ด้วยโปรแกรม winzip.zip นะครับ ตัวนี้เรียบร้อยแล้ว นะครับ นะครับ ครับผม เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ การรวมไฟล์ด้วยโปรแกรม .zip นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube เรียนคอมกับครูหมูให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ การใช้งานโปรแกรม computer การแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับ computer นะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามาชมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ